สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อ งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์ท่านนี้ครับ ลงให้งวดแรกก็เข้าเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าห้าครับอยู่หลักร้อย งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือนะครับ หนึ่งทับสามทับหกห้า เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มีแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ใครชอบแนวทางชุดนี้มารับไปนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นข้อมูลเด่นบนพื้นสีขาวใบแบบนี้ยังไม่เคยลงให้นะครับ ลงให้งวดแรกเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชม เลขเด่นสามตัว ที่อาจารย์ให้มานะครับมีสี่ห้าหก สี่ห้าหก ชอบก็ค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านก็ได้นะครับคุณผู้ชม ใบนี้จะเป็นแนวทางของหลวงปู่ชัยเด่นบนเลขเด่นสามตัวครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้าตรงนี้อยู่หลักร้อย สถิติเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับที่ผมลงให้ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบนี้ครับ หนึ่งทับสามทับหกห้า เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มีศูนย์เก้าแปดครับทุกท่านศูนย์เก้าแปด ใครชอบแนวทางชุดนี้มารับไปนะครับแคปหน้าจอด่วนๆเลย ใบนี้สูตร บี หนึ่ง นะครับ ถัดมาก็มาดูข้อมูลเด่นบนสูตร บี สอง กันบ้างเลขเด่นสามตัวเหมือนกัน สูตรนี้ทำได้เลขเด่นก็คือหก เจ็ด แปดครับทุกท่านหก เจ็ด แปด จากสูตร B นะครับมาดูสูตร บี สาม กันบ้างเมื่อกี้ บี สอง เนาะ สูตร บี สาม ครับเลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ตามนี้ครับข้อมูลเด่นบนสูตร บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม แนวทางของหลวงปู่ชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนมาตัวครับเลขเด่นสามตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง แนวทางของหนุ่มขอนแก่นคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมา ผมก็ลงให้นะครับของอาจารย์เข้าเก้าตรงนี้ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสอง สูตรสองถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลุดนะครับ ตามนี้ครับสูตรที่หนึ่งงวดใหม่ก็ใบนี้คุณผู้ชมเข้ามาดีนะครับ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดพฤหัสหนึ่งมีนาหกห้า อาจารย์ให้เลขวิ่งมาสองตัวครับ งวดใหม่นี้มีห้าแล้วก็หกคุณผู้ชม ห้าแล้วก็หก อาจารย์ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นข้อมูลบนหรือล่าง กันได้หมดเลยครับ แนวทางของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นข้อมูลวิ่งบนสูตรสอง สถิติเข้ามาเพียบเลยครับอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ ผมยังไม่เคยลงให้นะครับ งวดใหม่ครับสูตรของอาจารย์ทำได้ที่ห้าคุณผู้ชมห้าตัวเดียว ห้าจะมาได้ไหมจะอยู่ตำแหน่งไหนลองนำไปเก็งกันดู มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อมูลแบบนี้ งวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้นั้นหลุดนะครับคุณผู้ชม เจอมา งวดใหม่เป็นสูตรที่สองเนาะก็คือใบนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยของแอดจิรนันท์ เลขเด่นสี่ตัวแนวทางของอาจารย์ผมลงให้มาหลายงวดแล้วเข้าดีมากนะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้านะครับอยู่หลักร้อย ตามนี้ครับแนวทางของแอดจิรนันท์ร้อยสิบหน่วย ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยบนไทยนะครับแนวทางของแอดรัชนกมีโชค สถิติเข้ามาเพียบเลยครับอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ ชอบก็ค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านได้เนาะ หรือว่าจะเซฟไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับสำหรับงวดถัดๆไป งวดใหม่นี้ สูตรของอาจารย์ทำได้ที่ห้าครับทุกท่านห้า จะมาอีกไหมครับสำหรับแนวทางหลักร้อย รอลุ้นกันครับหลักร้อยบนไทย ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ @มินโฮ@มินโฮเข้ามาแล้วสามงวดนะครับคุณผู้ชม งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าเก้า เข้าหลัก สิบบนนะครับหวยออกห้าเก้าเจ็ด เลขเด่นของอาจารย์ตรงนี้หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับหนึ่งมีนาหกห้า สิบหน่วยบนล่างที่อาจารย์ให้มาครับมีหนึ่งกับสามตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสามคุณผู้ชม ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับอินทรีย์พเนจรสิบหน่วยบนของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ ของอาจารย์เข้าเจ็ดตรงนี้ หวยออกห้าเก้าเจ็ดนะครับงวดใหม่ครับก็คือใบฝั่งทางขวามือ สูตรที่อาจารย์ทำได้ก็มี สามศูนย์เก้าเจ็ดครับทุกท่านสามศูนย์เก้าเจ็ด แนวทางของอินทรีย์พเนจรครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ หลวงปู่ชัยครับปักหลักสอนอบนล่างเข้ามาแล้วสามงวดนะครับที่ผมลงให้ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าห้าครับอยู่ล่างเข้าล่างเนาะ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วคือใบนี้ เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มีสอง สาม สี่ ห้าครับ สอง สาม สี่ ห้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับปักหลักสอนอบนล่าง ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของหลวงปู่ชัยครับใบนี้เป็นข้อมูลเลขเด่นสอนอบนคุณผู้ชมสอนอบนเลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสองตัวเลยนะครับของอาจารย์มีเก้าแล้วก็เจ็ด งวดใหม่คือใบนี้เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ครับมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งแนวทางของหลวงปู่ชัย ใบเต็มคุณผู้ชม ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของหลวงปู่ชัยใบนี้เป็นข้อมูลคู่โต๊ดเงินล้าน แนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับหลังจากที่หลุดไป แนวทางของอาจารย์เข้าห้าเก้าตรงตามตำแหน่งเลยนะครับเข้า คู่หน้าคุณผู้ชมหวยออกห้าเก้าเจ็ด ตามต่องวดใหม่ก็คือใบนี้ คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้มาครับมีหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แนวทางของหลวงปู่ชัยครับคู่โต๊ดเงินล้าน ใครชอบคู่โต๊ดก็มารับไปคุณผู้ชมแคปหน้าจอด่วนๆเลย ก่อนหน้าที่จะหลุดนะครับแนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์เข้ามาประมาณสี่งวดเนาะ ชอบก็ตามนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดของน้าอ้วนครับ งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรก แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ ของอาจารย์มีเก้ากับเจ็ด เลขเด่นสามตัวครับ งวดใหม่ สูตรที่อาจารย์ทำได้นะครับ มีสี่ แปด หก คุณผู้ชม สี่ แปด หก ลองจับเข้าคู่กันดูเนาะ แนวทางของน้าอ้วนครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ B&Y ใบนี้ก็ลงให้งวดแรกเหมือนกันคุณผู้ชม ก็คือในส่วนตรงนี้ อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้อยู่สองชุดนะครับ ชุดละสามตัว ชุดแรกมีห้านะครับที่เข้า แล้วก็ชุดที่สองมีเก้าก็เข้าคู่หน้านะครับ ห้า เก้า คุณผู้ชม งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วก็คือในส่วนตรงนี้ ชุดแรกครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ สอง สาม สี่ ชุดที่สอง เจ็ด แปด เก้า จับเข้าคู่กันแล้วก็ได้ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า แล้วก็ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า คุณผู้ชม หาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ ก็จะได้ครบเป็นแนวทางสามตัวบน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับมหาลาภเด่นล่าง ใบนี้เป็นแนวทางของหลวงปู่ชัย มาดูข้อมูลล่างกันบ้าง เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้นะครับ มีสี่ตัวคุณผู้ชม มีห้า หก เจ็ด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ใบนี้ยังไม่เคยลงให้มาก่อนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดบุ๊ทครับ เด่นล่างสามตัวเดินดีปีหกห้า งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้านะครับ ผมลงให้ก็ประมาณสอง สาม ประมาณ สอง สาม งวดแล้วนะครับผู้ชมที่ผมลงให้เนาะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้า งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ทำได้ตัวเดิมทุกท่าน สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก ใครชอบแนวทางของแอดวุฒมารับไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเขยเมืองเหนือเด่นล่างคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็สองงวดนะครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าห้าตรงนี้ครับทุกท่านห้า งวดใหม่ก็คือใบนี้ เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็สาม ห้า หก เจ็ดครับ สาม ห้า หก เจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เขยเมืองเหนือ ต่อมาครับเป็นเด่นล่างของอาจารย์ท่านนี้ เลขเด่นสามตัวครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้สี่ ห้า หกคุณผู้ชม สี่ ห้า หก งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าห้านะครับ ใครรอแนวทางชุดแบบนี้มารับไป ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ อ พี ครับ เป็นข้อมูลเด่นล่างนะครับ เด่นล่างนี่มีงวดเก่าด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เก่านะครับ เก่าของอาจารย์เข้าห้านะครับ ใบนี้ที่ผมลงให้ งวดใหม่คือใบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลเป็นข้อมูลวิ่งล่าง อันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ ข้อมูลวิ่งล่าง มาดูงวดใหม่กัน เด่นล่างครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ สองเก้าสาม สองเก้าสาม วิ่งล่างครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด อันนี้ใหม่นะครับคุณผู้ชมใหม่ แนวทางของ อ พี ครับ ถัดมามาดูแนวทางครบล่างของแอดต่อกิษณะกันบ้าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้านะครับ ของอาจารย์มีห้ากับเจ็ดก็มาครบ งวดใหม่คือใบนี้ เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็มีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปดครับ หกตัว หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ครบล่าง ถัดมาครับมาดูแนวทางของตาราง เอส เอ็น กันบ้าง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมผมไม่เจอนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มาครบเลยนะครับ สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างก็มาคุณผู้ชมครับ งวดใหม่ครับ ของอาจารย์ที่ให้มาก็คือใบฝั่งทางขวามือคุณผู้ชม เลขในตารางด้านบนครับมีเก้ากับห้าตรงกลางสี่ สาม แปดข้างล่างหก ศูนย์ตรงกลางครับ อาจารย์วงกลมสีแดงมาที่สามคุณผู้ชมสามนี่น่าจะเป็นตัวเด่นนะครับ วันที่ก็ชัดเจนนะครับ หนึ่งทับสาม สองพันยี่สิบสอง ใครรอแนวทางของอาจารย์มารับไปครับ เลขตารางของ เอส เอ็น ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ